คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แล้วนะครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเป็นการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ส่องเลขทะเบียนป้ายแดงรถเจ๊ฟองเบียร์ครับเราไปดูครับว่ารถเจ๊ฟองเบียร์จะมีเลขอะไรนำโชคนำชัยให้วันนี้นะครับขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์มากๆนะครับล่าสุดเพจเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวยได้โพสต์ภาพรถใหม่ป้ายแดงพร้อมทั้งระบุข้อความว่า ต้อนรับลูกชายคนใหม่ฤกษ์ดีวันนี้รวยรวยบอกว่าต้อนรับลูกชายคนใหม่ก็เป็นรถคันใหม่ครับท่านผู้ชมเราไปดูครับ รถเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวยจะมีเลขอะไรครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเจ๊ฟองเบียร์ก็ถ่ายรูปกับรถคันใหม่ไปดูทะเบียนกันชัดๆนะครับนี่กล้องเซลฟี่กับหน้ากับหลังนะครับไปดูทะเบียนชัดๆนะครับนี่ครับมากันแล้วครับเจ๊ฟองเบียร์ก็จะให้โชคให้ชัยกับเราครับโค้งสุดท้ายณวันนี้แล้วนะครับเลขทะเบียนเลขทะเบียนหนึ่งห้าแปดสองครับท่านผู้ชมเลขสวยเลยทีเดียวนะครับหนึ่งห้าแปดสองใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบหกตุลาคมหกสามวันนี้แล้วนะครับรถใหม่ป้ายแดงเจ๊ฟองเบียร์ก็จะนำโชคนำชัยมาให้เราแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจากเพจเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวยมากๆนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยทะเบียนรถสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ